อี้กา หื้อมันได้อี้กา สุดยอดอะ คนก่ำลังจะมาซื้ออะ มาตั้งบ่ายสาม แดดฮ้อนเพ่งเพ่ง ตอนคนบ่มีเงียบปิ้ง ตอนรอหวยออก หวยออกเสร็จ โดนแดกกั๋น หวยออกเสร็จ เออ ว่าจะมาซื้อก็ก่ำลังจะมาซื้อ ฝนซ้ำมาตกแหม มันได้อี้กา สุดยอดอะ ประเทศไทยอะ เงินดิจิตอลน่ะ ได้บ่ได้บ่ฮู้ หันว่าอุ๊งอิ๊งได้เป๋นนายกเลยอีกา จะสานต่ออีกา สาธุ ขอได้กำเต๊อะ มาผ่อในคลิปนี้เน่อ อุ๊งอิ๊งเน่อ ว่าตุ๊กบ่ตุ๊กเนาะ ถ้าบ่มีเต็นท์อันร้านต๋ำส้มนี่ กูต๋ายวันนี้ เออ ตี้กูอยู่ปู๊น จ้องกั๋นน้อยเดียว จ้องบินหายไปไหนหมู่ละ มา มาลักอยู่เต็นท์ปะเนี่ย โต๊ะเดียวบ่ได้นะ แทบก่อย ขายได้แตงเต้าใดอะ ซาวบาทวันนี้อะ เออ อี้ล้ำเหลือ หวยก็ออก คนก่ำลังจะมาซื้อหลังหวยออกบ่ถูกกั๋น มากิ๋นละ ข้าวแลง แมลงนี้ หวยก็บ่ถูก กิ๋นหวยไปก่อน <laughs> เออ เจ้าพ่องอน ทอดไข่ต้มมาม่าเนาะ ตี้ไปเล่นหวยเนาะ ซื้อกิ๋นอย่างละ ฝนก็ตก ยายมาตกเป้ตกแง้วเนี่ย เออ ส่วนคนตี้อัน อะหยังเนาะ คนตี้ถูกก็ม่วนก่ะ คนตี้มันบ่ถูกเนี่ยก่ะ นิดหน้อย เนาะ เออ เงินหมื่นก็จะได้บ่ได้ก็บ่ฮู้เว้ย เออ มาผ่อไอ้เน่อ ลำบากบ่ลำบากนะ จริงเวลานี้ก่ำลังห้าโมง ก่ำลังจะได้ขายครัว เก็บปิ๊กก็เก็บบ่ได้ เก็บปิ๊กบ่ได้นี่ก็ห้ามฝนแล้วกั๋นเนี่ย ซ้ำแลกรถพ่วงมาเหี่ยวะเนี่ย เอ้ย ตุ๊กอี้ล้ำเหลือ กูนี่เฮ้ย พอจบคลิป ใผจะว่าโจมก็โจมเต๊อะ ฟ้าก็ฮ้อง ตะกี้นะ หยุดฮ้องกั๋นเลยถ่าย จบข่าว สวัสดี นอนหลับฝันดีเน่อกู้คน ฝนตกเย็นสบาย <laughs>